โอ้เมื่อคืนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุมขมับเลยนะครับแมนซิตี้พลาดครับผมพลาดท่าเสมอกับคริสตัลพาเลซไป2-2ไปพลาดเสียลูกที่2แบบน่าเจ็บใจมากๆนะครับในกรอบเขตโทษหลังเกมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าส่ายหัวแล้วก็ผิดหวังนะครับทำแต้มหลุดมือและบอกว่าลูกทีมเนี่ยแย่มากๆเลยเสียลูกที่2แบบนั้นนะครับไม่ควรจะเสีย หลังเกมเมื่อคืนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของแมนซิตี้นะครับโอ้โหผิดหวังที่ทีมต้องเสีย2แต้มให้กับคริสตัลพาเลซตำหนิลูกทีมอีกไม่ควรพลาดในกรอบเขตโทษจนต้องเสียจุดโทษในช่วงทดเจ็บเสมอกันไป2-2แบบสุดมันเลยเมื่อค่ำคืนนี้ แมนซิตี้เนี่ยกำลังจะเก็บ3แต้มได้อยู่แล้วครับแต่ต้องมาพลาดครับฟิลโฟเดนไปหัวใส่มาเตต้าทำเสียจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ทีมโดนตีเสมอ 2-2 ทิ้งแต้มสำคัญไปอย่างน่าเจ็บใจ หลังเกมเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับบอกเลยบอกว่า เราเสียไป2คะแนนเราทำผลงานกันได้ดีควบคุมการเปลี่ยนผ่านรุกรับได้ดีมากๆรวมถึงได้ลูกตั้งเตะหลายครั้ง แต่ประตูที่2ที่เสียหายคริสตัลพาเลซมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในระดับนี้ เราตัดสินใจแย่มากๆในกรอบ18หลาและมันก็ลงโทษเรา อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับพลาดท่านะครับนำก่อนครับแล้วก็มาเจอตีไข่แตกไม่พอครับแล้วก็มาเสียจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บจะจบเกมอยู่แล้วครับแต่มาพลาดสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับผลการแข่งขันของคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เป๊ปส่ายหัวโอ้มาเสีย2แต้มพลาดท่าเสมออีกนะครับโอ้ทุกคนเลยครับจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม